โดนครับ ไอช่อนใหญ่ด้วยครับ ช่อนใหญ่ครับ จะปล่อย หนอนยาง สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ มาบ่อหมายธรรมชาตินะฮะ มาตามล่าหาปลาช่อนชะโดนะ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันไหมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็น เหยื่อผิวน้ำกับเหยื่อใต้น้ำนะฮะ ถ้า มันไม่อะไรยังไงก็ค่อยสับเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปลุยกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kookai Fishing Tv นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเหยื่อผิวน้ำกันก่อนนะฮะ เป็นแมวน้ำซีโน่สีขาวนะฮะ มุมนี้เลย มุมนี้ก่อนเลย เหยื่อดูนะครับ จะเป็นใช้เป็น ปลายางหัวจิก ของทาง หนอนยางจัดเต็มนะฮะ ของหนอนยางจัดเต็ม เป็นปลายางหัวจิกนะครับ นี่ครับ ลองทีมันจะกัดไหม ไปครับ อืมโดน โดนครับ โดน หนอนยางครับ โดน โดนครับ ไอช่อนใหญ่ด้วยครับ ช่อนใหญ่ครับ จะปล่อย หนอนยาง นี่ว่าถ่ายไม่ทัน โอ้โห หนอนยางจะเต็ม โดนไอช่อนใหญ่ นี่เลย หนอนยางจะเต็มนะครับ ประมาณ สองโลครับตัวนี้ ได้อยู่ดูมือผม สองโลได้ หยิบร้อย <coughs> เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ กับปลาช่อนหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์ประมาณสองโลนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kookai Fishing Tv ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่อนสวยๆสองโล ประมาณสองโลสองโลครึ่งมั้งเนี่ย ประมาณสองโลแล้วครับ ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย